เราก็เอากระดาษแข็งนะครับ มาตัดเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับ ตามที่เรา ต้องการเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะทำพื้นหลัง ของ วงล้อนะครับ ก็คือ เราจะตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ครับต่อไปเราจะมาทำพื้นหลังของวงล้อกันนะครับ ก็คือ เราจะตัดกระดาษให้มี ความกว้างมากกว่ารูปวงกลมนะครับ ระยะห่างก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ5 เซนนะครับ ทุกด้านนะครับ ยกเว้นด้านฐานนะครับ
หลังจากที่เราตัดสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะทำฐานได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำฐานนะคะ ซึ่งให้เป็นฐานที่สามารถตั้งได้แบบนี้นะคะ เราก็นำกระดาษแข็งนะคะ มาต่อกันนะคะ แล้วก็แปะด้วยแล็กซีน แบบนี้นะคะ ฐานของเราก็จะมีลักษณะนี้ แล้วก็ ตกแต่งด้วยกระดาษสีให้สวยงามนะคะ เราก็จะได้ฐานออกมา ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำวงล้อกันนะคะ ก็ซึ่งจะทำจากวงกลมที่เราตัดเอาไว้นะคะ ซึ่งเราจะแบ่งวงกลมออกเป็น6ส่วนเท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะมา แต่นำกระดาษสีนะคะ มาใส่ ในแต่ละส่วนนะคะ ให้ได้สีที่แตกต่างกันนะคะ เราก็จะได้วงล้อออกมาเป็นรูปอย่างนี้นะคะ แล้วเราต่อไปเราก็จะมาหา จุดศูนย์กลางนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ ใส่เพื่อให้วงล้อหมุนได้นะคะ จุดศูนย์กลางนี้เราก็จะใส่ตาไก่เอาไว้นะคะ เพื่อที่เวลาหมุนแล้วมันจะได้ กระดาษจะได้ไม่เกิดการ ขาดนะคะ ค่ะเราก็จะได้เอาวงล้อออกมาเป็นรูปอย่างนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้จุดศูนย์กลางบนวงล้อแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำ สัญลักษณ์ไว้บนฐานของเราด้วยเช่นกันนะคะ ว่าเราต้องการให้วงล้อของเราอยู่ตรงไหนของฐานนะคะ อย่างตรงนี้สมมุติเราอยากให้อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะวางเอาไว้แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ ออกมาเราก็จะได้สัญลักษณ์ ของจุดที่เราต้องการนะคะ เราก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็ใส่ตาไก่เอาไว้นะคะ ค่ะเราก็จะนำกาวสองหน้ามาแปะ ด้านของแผ่นใสนะคะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองนะคะ ก็ด้านที่3เราจะแปะอย่างนี้ทั้งหมด6รูป6รูปด้วยกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา แปะกาวสองหน้าได้ครบทั้ง6แผ่นแล้วนะคะ เราก็จะนำ มาติดที่ส่วนที่เราแบ่งไว้ในวงล้อนะคะ นำมาติดนะคะ ให้อยู่ตรงกลางพอดีนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ช่องที่ ไว้สำหรับเสียบคำถามของเรานะคะ ทำในลักษณะแบบนี้จนครบทั้ง6ด้านนะคะ
ครับหลังจากที่เราติดแผ่นใสตรงบน รูปวงกลมแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอา รูปวงกลมเนี่ยจะมาติดกับรูตรงนี้นะครับ โดยจะใช้ แกนหมุนเนี่ยเราจะใช้น็อตขนาดนี้นะครับ ก็คือจะมี น็อตตัวผู้ตัวหนึ่งน็อตตัวเมีย2ตัวแล้วก็แหวนอีก2ตัวนะครับ วิธีการต่อมานะครับ ก็คือเราจะเอาน็อตตัวผู้เนี่ยเสียบเข้าไปในจุดกึ่งกลางของวงกลมนะครับ แล้วก็ตามด้วยแหวน1ตัวแล้วก็ น็อตตัวเมียอีก1ตัวนะครับ ซึ่งเวลาเราหมุนเนี่ยเราก็จะเว้นระยะห่างระหว่าง น็อตตัวผู้กับกระดาษนะครับ เพื่อที่ว่า วงกลมเนี่ยมันจะหมุนได้ครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราหมุนแน่นเกินไปวงกลมมันก็จะไม่หมุนนะครับ ต่อมาเราก็จะเอาวงกลมที่ได้เสียบกับฐานที่เราเจาะรูไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ข้างหลังฐานเนี่ย เราจะเสียบเข้าไปแล้วก็จะมี แหวน รองอีกตัวหนึ่งแล้วก็น็อตตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะได้ วงกลมครับ วงล้อที่หมุนได้ นะครับ ต่อไปก็คือเมื่อเราประกอบวงกลมเข้ากับฐานเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะนำ เข็มชี้บอกส่วน แต่ละส่วนของวงกลมนะครับ เมื่อเราหมุนวงกลมเสร็จปั๊บจะได้รู้ว่าส่วนมันอยู่ที่ส่วนตรงไหนนะครับ โดยเข็มที่ชี้เนี่ยเราจะทำจากกระดาษแข็งตัดรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตกแต่งตามความชอบครับ ข้างหลังก็ติดกาวสองหน้าเพื่อที่เราจะติดกับ พื้นหลังได้นะครับ โดยผมจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปก็คือ จะขอนำเสนอวิธีการใช้สื่อตัวนี้ครับ
ค่ะหลังจากที่เราตกแต่งวงล้อแล้วก็ประกอบวงล้อจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ บัตรเนื้อหาหรือคำถามที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาเสียบใส่ในช่องที่เราเตรียมไว้เพื่อใช้เสียบเนื้อหานะคะ อย่างนี้นะคะ เสียบไปจนครบทุกช่องนะคะ
ครับเมื่อเราใส่เนื้อหาลงไปในแต่ละส่วนของวงกลมนะครับ เราก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็น กลุ่มๆนะครับ แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยส่งตัวแทนออกมากลุ่มละ1คน มาหมุนวงล้อเพื่อ ที่จะได้ว่า กลุ่มไหนได้เนื้อหาอะไรของ ในวงล้อนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปจน ครบทุกกลุ่มแล้วครับ เมื่อ กลุ่มหนึ่งได้เนื้อหาออกไปแล้ว เราจะนำเนื้อหาตัวใหม่นะครับสอดใส่เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ ให้นักเรียนภายในกลุ่มนะครับ หาคำตอบ ให้ได้ แล้วก็นำคะแนนทั้งหมดรวมกันนะครับ เราก็จะหาผู้ชนะ ในแต่ละกลุ่มครับ
ค่ะสำหรับสื่อชิ้นนี้นะคะก็จะสามารถสร้าง ความน่าสนใจของเนื้อหานะคะทำให้นักเรียนนะคะ สนใจที่จะเรียนมากขึ้นนะคะ ซึ่ง สื่อของเราก็จะมีความน่าสนใจก็คือ มีรูปการ์ตูนน่ารักนะคะ ซึ่งจะสามารถดึงดูดความสนใจให้กับเด็กได้นะคะสำหรับสื่อชิ้นนี้ก็สามารถใช้ได้กับนักเรียนทุกชั้น และก็เนื้อหาทุกเนื้อหานะคะ แล้วแต่ว่าครูผู้สอนจะนำไปประยุกต์ใช้นะคะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอสื่อแต่เพียงเท่านี้นะคะ